อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MUMMY CHANNEL อีกแล้วเนาะ วันนี้จะมาจัด เสียงเป็นอะไรเนี่ย จะมาจัด Lucky Neko กันนะคะทุกคน จัดแมวเทพในตำนานของค่าย พี จี เนาะ ทุนที่ สองพันแปดร้อย บาทกันเลยทีเดียว
Where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along.
มาหรือเปล่านะคะ ทุน สองพันแปดร้อย กับเบ็ด สี่สิบ นะคะ เริ่มแรกเนาะ จัดมาดอกแรก อือหือ คูณไปที่สี่ สวยจัด
To give it enough.
มาทั้งสวยทั้งเงียบในเวลาเดียวกันนะคะ <laughs> เนโกะนำโชค อ่ะ เจ้าแมวเทพแตกรัวไปแล้ว โอ้โห ไม่ต่อนะคะ
We don't have to be lonely. We don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you.
ชืบ อือหือ ตัวคูณลงสวย จัดไปอีกสี่ ต่ออีกไหม ต่ออีก อือหือ สำหรับเกมนี้แอดก็เล่นเป็นเวลาหนึ่งโมงแล้วนะคะ <laughs> รู้จักบ่เนาะ หนึ่งโมงของเพื่อนๆเนาะ เจ็ดนาฬิกาเนาะ เล่นเป็นเวลาเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกันแล้วเนาะ หนึ่งโมงครึ่งกันแล้วนะคะทุกคน
Make you part of mine. I've been waiting for a sign. I don't want you going away. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine.
อ่า ล่าสุดกะได้เงียบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเนโกะแมวเทพของเฮา <laughs> โอ้โห อุ๊ย พัดสวยเมื่อกี้เนาะ
You've been saying it softly.
สักแควตเตอร์มีให้ลุ้น มับหรือเปล่า มาหรือเปล่า โอ้โห ดอกสุดท้ายไม่น่าเข้าแล้วมั้ง อุ๊ย เออเหอ สุดยอด อ่ะ ฟรีเกมลงแล้วนะคะ ทุกคนจัดไปที่ สิบ หมุนฟรีกันเลยทีเดียวมาลุ้น มาลุ้นกันว่าตัวคูณจะจัดแค่ไหน อือหือ ตัวคูณลงสวย คูณที่แปดดอกแรก โอ้โห สองร้อยห้าสิบหก คูณไหลเป็น สองร้อยแปดสิบแปด เออ ไหลไปอีก สองร้อยห้าสิบหก อือหือ คูณสุดจัดอยู่นะคะเนาะ จัดไปดอกแรก รางวัลก้อนโตที่ โอ้โห แปดร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน จัดไปอีก หมุนฟรียังเหลือเยอะนะคะ ชึบ ตอนนี้ไต่ไปที่คูณสิบแล้ว มาอีกแล้วตัวคูณ จัดคูณสิบสี่ยั่วๆ อือหือ ดอกแรกของคูณสิบสี่ โอ้โห วายแตกอีก สวยคูณสิบสี่จัดจัด อืม ดอกนี้ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โอ้โห สองพันสามร้อยห้าสิบสอง จัดไปอีก มัฟเขาให้ สามร้อยแปดสิบสี่ โอ้โห ขาดสิบตัวเดียว ไม่งั้นคูณไหลไปแล้วนะคะทุกคน จัดไปดอกนี้ โอ้โห เท่าไรเอ่ย อือหือ super mega หกพันสี่ร้อยหกสิบบาทนะคะ ดอกนี้ มา อย่างสวย ฟรีเกมลงอย่างสวย อือหือ คูณไปที่สิบแปดไปแล้ว มับคูณยี่สิบ ไหลอีก อือหือ โอ้โห สวย เนโกะเวลานี้จัดว่าเด็ดนะคะทุกคน ถ้าใครอยากปังเหมือนแอดก็ เอาไปจัดกันเลยเนาะที่ใต้คลิปของแอดนะคะทุกคน โอ้โห คูณมากถึง ยี่สิบแปด กันเลยทีเดียวแต่นาลายไม่เข้านะคะทุกคน โอ้ ดอกนี้จัดไป สิบ หมุนฟรี เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะคะ ไปที่ เก้าพัน บาท อ่ะ ขอจัดเบ็ดหนึ่งร้อยก่อนก็แล้วกัน เพื่อจะถึง หนึ่งหมื่น เนาะ อื้อหือ ดอกนี้สามร้อยสวยๆ สามร้อยยั่วๆ <laughs> จัดไปเออ เบ็ดร้อยแตกสวย อ่ะ เมื่อกี้ขึ้น หนึ่งหมื่น แล้วไม่ได้หยุดนะคะทุกคน ขอจัดต่อไปเลยก็แล้วกัน
Oh, where have I been? Stupid silence.
ชึบ
You've been standing right there all along,
อือหือ
even though it's
มาร์ฟดอกนี้ โอ้โห สวย มีคูณสองเขาให้หกร้อยบาทนะคะ อ่ะ หนึ่งหมื่น โอ้โห ทุกคนถึงหนึ่งหมื่นแล้ว ถึงหนึ่งหมื่นแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอไปต่ออีกนิดกำลังมันเลยนะคะ หน้าลายเนโกะกำลังเข้าก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะทุกคน เมื่อได้มาแล้วก็ควรหยุดนะคะ ไม่ทำ ไม่แนะนำให้ทำตามแอดนะคะ แอดหน้ามึนกันไปเองนะคะ แต่แอดขอจัดไปอีกก่อน โอ้โห ล่าสุดเหลือ เก้าพัน แล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ทุนจะคืนมาหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เรากำลัง กำลังเล่นกำไรอยู่ <laughs> อือหือ สวยๆ โอ้โห เบ็ดหนึ่งร้อยมาดีป่ะวันนี้เพื่อนๆ จัดไป ชึบ อ่า ล่าสุดเงียบแล้วนะคะทุกคน <laughs> แอดจะเหลือกำไรเยอะหรือเปล่านะคะ ล่าสุดก็เงียบไปแล้ว เออ มาแล้วดอกนี้ ร้อยห้าสิบ ไม่ไหลแล้วนะคะทุกคน
You want it for us, even though you don't wanna say it. You've been saying it softly with no words.
ชึบ
You whisper with your eyes. I'm waiting for you, just waiting for you to give it enough.
อือหื อ
Yeah.
อ่า ลดลงไปที่ แปดพัน บาทแล้วลด <laughs> ทุนของเรานะคะ จัดเหลือที่ แปดพัน นะ ไม่เป็นไรนะคะ สู้ต่อไป เออ ก็มาแบบนี้หน่อย อุ้ย scatter ลงนะคะทุกคน โอ้โห สิบหมุนฟรี อ่ะ เอาละสิ scatter free game ลงนะคะ free game ลง bet หนึ่งร้อยนะคะ เออ จัดไป จะสวยไหม อือหือ เหมือนจะไม่เข้าดีสักเท่าไหร่ ชึบ อุ้ย เหลือช่องเดียวเอง อือหือ ช่องเดียวอีกแล้ว ซูชิ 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 มับ โอ้โห อีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นตัวแพงอยู่นะคะ สำหรับซูชิเนาะ อ้าว ตัวคูณไปถึง สิบแปด แล้ว หน้าลายยังไม่ถึงไหน มาแล้วดอกนี้ โอ้โห เน้นๆ หนึ่งพัน ต่ออีก หนึ่งพันสอง มาอีก อืม แบบนี้ พันหก อ่ะ ชื่นใจหน่อย เหลือดอกสุดท้ายนะคะ ทุกคนเกือบไม่เข้าหน้าลายกันแล้วนะคะ อ่า จัดมาที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ โอเค อ่ะ น่าจะจบที่ฟรีเกมเนาะ เป็นที่น่าพอใจ โอ้ย ดอกนี้พันสี่ โอ้โห เหลือคิวอีกหนึ่งตัวนะคะ ไม่งั้นแตกยั่วอีก อ่ะ ได้ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะคะ แน่นอนเนาะ โอ้โห หมื่นสี่ กันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนความหน้ามึนของแอดก็เป็นเหตุให้ได้ถอนนะคะ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง MUMMY CHANNEL เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย